สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ทำคลิปเสียงที่โรงเรียนนะคะ ถ่ายคลิปเด็กๆเอาไว้นะคะ นี่จะเป็นของเล่นนะคะที่ ทยอยส่งมานะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีจากแดนไกลท่านให้ซื้อให้เด็กๆเล่นนะคะ ที่แบ่งไปบ้านสามบุญด้วยนะคะกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะคะ อันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณยายหมอด้วยนะคะ ส่งอาหารมาให้ เสือน้อยนะคะ เสือน้อยก็กินอันเก่ายังไม่หมดเลยอีก2กระป๋องแล้วจะได้แกะอันใหม่ให้กินนะคะขอให้คุณตาคุณยายหมอมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสือน้อยนะคะเอาเข้ามาให้กรงข้างบ้านทั้งสองกรงเล่นนะคะ ก็ดูปฏิกิริยานะคะว่า เสือน้อยเขาร่าเริงขึ้นนะคะ มีอาการอยาก เล่นอยากกินอยาก เนี่ยค่ะ ตามที่เห็นเนี่ยค่ะนุกก็ป้อนยานะคะ เช้าเย็นนะคะ น้องเนี่ยร้องหิวนะคะร้องหิว เช้ามาร้องหิว เย็นมาร้องหิวเลยนะคะ ถ้าเห็นแม่นะคะ เมื่อวานนี้ที่นุกพูดว่า เรื่องจะไปรับน้องแมวที่วัดเนาะ นุกก็ประมาณบ่าย 3นุกก็ ให้นักเรียนพาไปดูที่วัด เพราะว่าบ้านนักเรียนใกล้วัด ปรากฏว่า คนที่อยู่วัดน่ะเขาเอาน้องไปปล่อยตั้งแต่เช้าแล้ว ซึ่งนุกไม่รู้ว่าเอาไปปล่อยที่ไหนนะคะ คนที่เอาไปปล่อยก็ไม่อยู่นะคะ คือรู้สึกไม่ดีแล้วก็เสียใจมากนะคะ ที่ไปช่วยน้องไม่ทัน นุกจะเอากระเป๋าแมวมาไว้ที่โรงเรียนเลย1อันนะคะ ไม่ใช่ว่านุกจะเสาะแสวงหานะคะ แต่ว่าเผื่อวันหนึ่งที่นุกเจอเคสแบบนี้ นุกจะได้มีกระเป๋าใส่น้องกลับบ้านนะคะ คือคิดแบบนอนไม่หลับเลยนะคะ เพราะว่า เห็นนักเรียนเล่าให้ฟังแล้วสงสารมากว่า น้องถูกเอาไปปล่อยเนาะมีแค่ตัวเดียว แล้วในวัดมีหมานะคะ คือคนที่วัดก็บอกว่า อันนี้เด็กๆในกรง ข้างบ้านอีกกรงหนึ่งที่เขาเล่นกันนะคะ น้องนักเรียนบอกว่า คนที่อยู่ในวัดเขาบอกว่าในวัดมันมีหมา ก็ต้องเอาน้องไปไว้ที่อื่น ซึ่งมันเป็นการแก้ปัญหาที่ผิดนะคะ คือเสียใจมากนะคะ บอกตรงว่าเสียใจ เสียใจที่ช่วยน้องไว้ไม่ทันนะคะ ก็ไม่อยากเล่าเรื่องเศร้านะคะ ไม่อยากเล่าเรื่องเศร้า ก็ขอให้น้องได้เจอ คนที่จะเมตตาน้องคนใจดีด้วยเถอะนะคะ เราก็คิดแบบนี้นะคะ เพราะว่า ก็นอนไม่หลับนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ห่วงเขาค่ะ ไม่รู้ว่าตัวเล็ก น่าจะตัวเล็กเท่ากับผาสุกเนี่ยค่ะ วันนี้ก็อันนี้ก็เป็นตัวหนูนะคะ ตัวหนูที่สั่งมาให้เด็กๆเล่นเช่นกันนะคะ ก็จะได้เอาฝากให้เด็กๆบ้านสามบุญเล่นด้วยนะ เพราะว่า ไอ้หน้าตาหนูเป็นยังไงนะ วันนี้ใส่เสื้อสีอะไรก็เด่นไปหมดแหละ เพราะว่าหนูตัวดำเหลือเกินนี่นะ ผาสุกเขาเป็นเด็กน่ารักนะคะ เป็นเด็กน่ารักร่าเริง พอเขามาอยู่กับพี่ๆแล้วก็ พี่ๆไม่ทำอะไรน้องอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าน้องเด็กกว่านะคะ น้องเด็กกว่า ก็ยังเล่นกันได้นะ ก็ยังเล่นกันได้ เสื้อตัวนี้ตั้งแต่สมัยนานแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยนานแล้ว เอามาใส่ให้ตัวนี้ใส่ได้พอดีกับเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้มันเล็กไป ดูหน้าตาเขานะคะ เขากลายเป็นของเล่นของพี่ๆแล้วนะคะ <laughs> พี่ๆก็ชอบหยอก ก็ชอบไล่วิ่ง วิ่ง วิ่งไล่หยอกกันแบบสนั่น หวั่นไหวเลยนะคะ ในบ้านนะคะ โอ้โห ตัวเล็กๆนี่วิ่งเร็วมากเลยนะคะ เขามาอยู่ที่นี่เขาคงไม่ได้ขาดอะไรแล้วล่ะค่ะ ชีวิตเขานะคะ น้องผาสุกนะคะ อาจจะเป็นบุญสัมพันธ์กันนะคะ ถึงได้มาอยู่ด้วยกัน หน้าตาเขาดูดีๆน่ารักนะคะ ก็เป็นน่ารักไปอีกแบบนะคะ ตอนนี้ก็จะพักเที่ยงแล้วนะคะ จะพักเที่ยงแล้วนุกรีบทำคลิปเสียงนะคะ เพราะว่าพักเที่ยงนุกจะไปกินข้าว จริงๆแล้วอยากลงคลิปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่นุกหลับก่อนนะคะ มันนอนดึกตื่นเช้านะคะ ก็เลยหลับไปเลยไม่ได้ จริงๆอยากจะให้ได้2คลิปนะคะ เช้าเย็น บางวันตอนเย็นมันไม่ไหวจริงๆค่ะ แล้วช่วงนี้เราดูแลแมวป่วยด้วย เสือน้อยแล้วก็แม่ไฝก็กินอาหารเสริมดีมากนะคะ แม่ไฝเขาชอบนะคะ อาหารที่เป็นแบบ อย่างเสือน้อยกินนั่นแหละค่ะ เขาชอบจริงๆค่ะ เขาชอบ เขากินดีด้วย นุกก็เอา อ้าว น้องมั่งมี ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวจะเที่ยงแล้วนะคะ นุกก็ต้องขอตัว ไปทานข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง ฝากเมตตากดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะ ชมวิวกัน แม่ไฝเขาก็นอนขึ้นชั้น2ของเขาปกตินะคะ กินอาหารได้ปกติ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ